เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมชีวิตของเราทำไมเจอแต่เรื่องไม่ดีทำไมไม่มีช่วงขาขึ้นสักทีทำไมเป็นเรื่องของขาลงตลอดและทำไมถึงเป็นแบบนั้น จริงๆมันมีที่มาที่ไปครับวันนี้ผมจะมาขยายให้ทุกคนฟังนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเคยเป็นแบบนี้เหมือนกันเคยเป็นแบบว่าอันดับแรกเลยนะเรารู้สึกว่าชีวิตไม่ดีเลยอะทำอะไรก็พลาดทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรก็ไม่ดีแล้วก็หนำซ้ำยังเจอแต่เรื่องไม่ดีในชีวิตอีกเราก็เข้าใจว่าแบบชีวิตเราอาจจะแบบทำกรรมไม่ดีมาเยอะอาจจะแบบว่าชาติที่แล้วอาจจะแบบทำคนนั้นคนนี้มาเลยทำให้ชีวิตไม่สามารถดีขึ้นมาได้เลยจริงๆผมอยากจะบอกว่าจริงๆสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแล้วความจริงที่ผมจะมาอยากจะมาบอกทุกคนวันนี้คือทุกอย่างอ่ะคือพลังงานและมันขึ้นกับความรู้สึกของคุณวันนี้ที่คุณเป็นแบบนี้เพราะคุณยังไม่สามารถรู้สึกดีได้ในช่วงที่ผมเป็นแบบนั้นนะครับไม่เจอเรื่องดีๆในชีวิตเลยเพราะในความเป็นจริงแล้วชีวิตผมไม่มีความสุขนั่นเองครับผมทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่เคยพักผ่อนไม่เคยให้รางวัลตัวเองไม่เคยทำอะไรที่ที่ตัวเองมีความสุขไม่เคยถามว่าตัวเองในสิ่งที่ทำอยู่เราชอบหรือไม่ชอบไม่เคยรู้จักตัวเองมากพอแล้วก็ทำสิ่งต่างๆที่แบบตามคนอื่นน่ะคนอื่นบอกว่าดีก็ไปทำอะไรที่ได้เงินก็ไปทำสุดท้ายแล้วอะเราก็เครียดเราก็กังวลเราก็แบบรู้สึกไม่มีความสุขอะพักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่อยากตื่นมาทำงานสุดท้ายแบบใช้ชีวิตผิดที่ผิดทางไปหมดเลยแล้วพอเป็นแบบเนี้ยพอเราเริ่มเครียดกังวลน่ะเรากำลังทุกข์โดยที่เราไม่รู้ตัวเราไม่มีความสุขเลยทำแบบนี้ไปเรื่อยยิ่งพอเราฝืนทำอะไรที่ไม่ใช่เราอะพลังงานของเราที่ส่งออกไปอะอันดับแรกเลยนะเป็นพลังงานในด้านลบเต็มๆเลยแต่เรากำลังฝืนใจทำเขาเรียกว่าเหมือนกับเราไม่อยากทำแต่เราฝืนที่จะทำอะมันไม่มีความสุขอ่าทำแบบเขาเรียกภาษาเขาเรียกเหมือนสังกะตายอะไม่ได้ทำด้วยประกอบด้วย passion หรือความสุขหรือแบบว่าความตั้งใจที่จะทำมันจริงๆแล้วพอหนึ่งอันดับแรกนะพลังงานที่ออกไปเป็นพลังงานที่ไม่ดีอะสุดท้ายอะมันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ดีก่อนหน้าเนี่ยนะครับสุดท้ายมาเข้าใจว่าพอเราไม่มีความสุขอะมันเหมือนกับคลิปที่ผมเคยบอกว่ามีการทดลองเรื่องดาข้าวเรื่องแบบบอกรักข้าวอันนึงข้าวเน่าอีกอันนึงข้าวแบบว่าไม่เน่าแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ยืดอายุได้นานมากๆสุดท้ายอ่ะเคยเจอไหมครับว่าบ้านไหนที่มีแต่คนที่ครอบครัวครอบครัวอบอุ่นแล้วกันต้นไม้จะโตสวยงามเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุกข์ต้นไม้จะตายแล้วคุณลองนึกดูว่าร่างกายเราอะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเวลาคุณเครียดคุณเป็นไหมอึดอัดนอนไม่หลับกินข้าวไม่ลงเป็นโรคกระเพาะร่างกายคุณจะเป็นแบบนั้นอะแล้วสภาวะรอบตัวคุณอะจะเป็นยังไงนะครับ พอวันหนึ่งที่ผมได้มาฝึกแบบว่าฝึกจิตฝึกสมาธิแล้วแบบเราสามารถแบบตั้งตรงอยู่ในปัจจุบันได้ไม่ได้กังวลอะไรมากไม่ได้เครียดแล้วเราก็รู้ว่าเราจะต้องรู้สึกยังไงในสถานการณ์แบบไหนวางใจตรงไหนอะไรเงี้ย เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้นได้รู้จักตัวเองมากขึ้นได้ทำอะไรที่เราชอบมากขึ้นผลลัพธ์นะต่างกันโดยสิ้นเชิง ทีนี้จะมาโยงเข้ากับเรื่องของพลังงานว่าวันเนี้ย คุณแค่ต้องรู้สึกดีและมีความสุขให้ได้ก่อน ถ้าคุณไม่สามารถมีความสุขได้นะโอกาสที่คุณจะหยิบจับอะไรแล้วงอกเงยแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณจะดีเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ คือ พูดอะง่ายแต่จริงๆทำมายากเพราะมนุษย์มีความยึดติดมีความคาดหวังมีความสามารถในการวางใจได้น้อยมากมีความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันได้น้อยมากมีแต่ความคิดฟุ้งซ่านกังวลแล้วก็เครียดไปหมด ดังนั้นมันเลยเป็นที่มาว่าเราต้องฝึกสมาธิฝึกจิตเราให้ มีความก้าวหน้าครับทางด้านจิตวิญญาณเราจะได้รู้จักอารมณ์ตัวเองเกิดระดับปัญญาที่สามารถรู้จักตัวเองและวางอารมณ์ได้ให้ถูกที่ถูกเวลา ทีเนี้ย พอเรารู้สึกไม่ดีนะพอพลังงานเราไม่ดีนะร่างกายเราไม่ดีถูกไหม พลังงานเหล่านี้ส่งไปยังธรรมชาติแล้วธรรมชาติจักรวาลเนี่ยสุดท้ายจะสะท้อนกลับมาหาเรา ในรูปแบบของความรู้สึกที่ว่าพลังงานเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เป็นนามธรรมเราส่งออกไปสุดท้ายธรรมชาติจะตีกลับมา ให้เราเจอใน พลังงานในด้านเดียวเขาเรียกว่าอะไรพลังงานในสะท้อนกลับมาในรูปแบบที่จับต้องได้อาจจะเจอในความผิดหวัง เคราะห์กรรม ความไม่สมหวัง การให้ร้ายนินทาอิจฉาริษยาอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งต่างมากมายที่ทำให้เรารู้สึกได้มากๆเลยว่าแบบชีวิตเป็นขาลงซึ่งจริงๆอ่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแบบ เวรกรรมที่คุณทำมาในอดีตนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย คุณต้องเจอในตอนที่คุณมีความสุขด้วย ถูกไหมครับแต่เนี่ย โดยตัวผมอะแค่ผมเปลี่ยนความรู้สึกอะทำไมสิ่งต่างๆมันเปลี่ยนได้ง่ายดายขนาดนั้นถูกไหมผมเลยจะมาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของเคราะห์กรรมสำหรับตัวผมนะ ผมต้องชดใช้ต่อเนื่องยาวๆและไม่มีทางที่แบบว่าจะโงหัวขึ้นมาได้แต่ทันทีที่ผมแบบได้ฝึกและผมเปลี่ยนแปลงความรู้สึกตัวเองได้ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดนะครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับผมแค่อยากจะบอกว่าแค่คุณกลับมามีความสุขให้ได้รักตัวเองให้เป็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมได้ปรับมากับตัวเองจากการฝึกสมาธิทั้งนั้นเลยนะครับแล้วชีวิตของคุณน่ะจะดีขึ้นอย่างแบบ จำตัวเองเวอร์ชั่นเก่าไม่ได้นะครับ ทีนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมเราถึงแบบว่าเป็นคนที่แบบคิดลบคิดร้ายมีความทุกข์อิจฉาริษยาคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วโลกอ่ะทุกวันเนี่ยพลังงานเป็นแบบนั้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข่าวทุกวันเนี่ยเป็นข่าวลบ มีเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นแบบข่าวดีให้กำลังใจพัฒนาตัวเองอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข่าวที่ไม่ดีและโลกทุกวันเนี่ย มันคนเราชอบเสพข่าวลบข่าวลบจะเรตติ้งดีกดไลค์ดีโลกก็จะนำเสนอข่าวแบบเนี้ยพอคุณเสพไปมากๆคุณจะรู้สึก แย่ลงทุกข์มากขึ้นมีความสุขน้อยลง จะเกิดความกลัวไม่ว่าจะเสพข่าวลบมีการเอ่อฆ่ากันตายขับรถชนหรือข่าวแบบ โรคระบาดเอ่ยหรืออะไรเอ่ยจะทำให้คุณกลัวจนคุณไม่กล้าที่จะทำอะไร แล้วพอคุณกลัวคุณจะเกิดความกังวล เครียดและไม่กล้าทำอะไร สุดท้ายความกลัวจะไม่สามารถทำให้คุณทำอะไรได้สำเร็จ และคุณจะมีความทุกข์ คุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ต่อมาไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ อิจฉาริษยาแล้วกัน คือข่าวทุกวันบนโลกเนี่ยกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงพลังงานคุณลงต่ำ แล้วคุณจะทุกข์โดยไม่รู้ตัว ผมคงไม่ต้องบอกว่ามีอารมณ์อะไรบ้าง ซึ่งเป็นอารมณ์ลบๆเยอะไปหมดเลย แต่ ก็ยังมีส่วนดีอยู่ก็คืออีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นข่าว ในลักษณะที่ดี พัฒนาตัวเอง ข่าวที่คุณดูเสร็จแล้วคุณยิ้มแย้มรู้สึกยินดีรู้สึกมีความสุขมีมากมาย แต่ไม่เทียบกับข่าวกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกนี้ เลยสังเกตว่าพลังงานมวลรวมของของโลกนี้ในปัจจุบัน ผมไม่รู้ว่าทำไมนะ เป็นแบบนี้ คุณจะเจอคน ที่ เป็นพลังงานลบได้ง่ายมากอะ ดังนั้นวันนี้คุณอยากจะมี ความสุข อยากจะสำเร็จ ต้องว่ายทวนน้ำ ต้องฝึกจิตให้นิ่ง ให้เข้าใจและสามารถใช้ชีวิตบนโลกนี้ได้เป็นอย่างดี ต้องรู้จักวางใจเป็น และอีกอย่างหนึ่งคือ คุณเข้าใจไหมว่า พอคุณเจอข่าวลบมากๆ ประสบการณ์ ความคิด ความทรงจำของคุณจะมีแต่สิ่งเหล่านี้ แล้วเวลาคุณเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างเนี่ย คุณจะหยิบจับสิ่งเหล่านี้มาจากความทรงจำของคุณ เพราะว่ามันเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกคุณ เก็บไว้ในความคิดของคุณเต็มไปหมดเลย แล้วเวลาคุณจะเชื่อมอ่ะ คุณจะเชื่อมสิ่งเหล่านี้มาก่อนตลอด อันนี้คืออย่างแรก ทำให้เราไม่สามารถที่จะคิดบวกได้เสียที ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองขึ้นมาในจุดที่มีความสุขได้เสียที เพราะคุณเก็บแต่สิ่งเหล่านี้ไว้ ถ้าอยากจะออกจากสิ่งเหล่านี้ เลิกเสพข่าวเหล่านี้ เสพข่าวที่ดี อย่างที่สอง เวลาเราเก็บสิ่งเหล่านี้มากไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเวลาชีวิตของคุณอ่ะ เจอเรื่องดีอ่ะ คุณก็จะไม่ยอมมีความสุข เพราะคุณเห็นแล้วว่าความทรงจำของคุณมีแต่เรื่องไม่ดี เก็บแต่ข่าวไม่ดีไว้ และอย่างที่สอง ซ้ำร้ายไปกว่านั้น เวลาคุณเจอเรื่องไม่ดีอ่ะ คุณจะยิ่งหาเรื่องไม่ดีมาพ่วง เพราะคุณเก็บแต่เรื่องไม่ดีเต็มไปหมดไง ดังนั้นวันเนี้ย คุณไม่ได้เป็นแบบนี้นะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณ แต่โลกกำลังหล่อหล่อหลอมให้คุณเป็น สังคมกำลังเป็นแบบนี้ อยากจะออกจากตรงนี้คือต้องล้างสิ่งเหล่านี้ออก แล้วเติมความทรงจำดีๆเข้าไป พอคุณเติมเหล่านี้ไปเรื่อยๆเนี่ย บอกตัวเองว่าเวลาเจอเรื่องดี ให้โยงเรื่องดีเข้ามา ชีวิต จำแต่เรื่องดีๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานครับ คุณดึงพลังงานดีๆเข้ามาใช้ คุณจะมีความสุข และคุณจะเจอเรื่องดีๆ เหมือนการแฮกชีวิตนั่นเอง คนมีความสุขกับเจอเรื่องดีๆ จะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าพลังงานดีส่งออกไปอ่ะ จะประสบความสำเร็จ เจอความสมหวัง เจอแต่คนดีๆอะไรต่างๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงาน และคุณสามารถที่จะดึงสิ่งเหล่านี้เข้ามาได้ ไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นอภิญญาภินิหารแต่อย่างใด เป็นเรื่องที่เป็นความจริงเป็นสัจธรรม แต่เราแค่ไม่เข้าใจแค่นั้นเอง ดังนั้นเวลาที่คุณเจอเรื่องไม่ดี รีบวาง รีบเปลี่ยนพลังงาน รีบหาทางทำให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์นี้ให้ได้ ใช้ชีวิตพื้นฐานด้วยการมีความสุขแค่นั้นเองครับ แล้วเวลาเจอเรื่องไม่ดีอย่าพ่วง เจอเรื่องไม่ดีอย่าพ่วงเรื่องไม่ดี เจอเรื่องดีรีบรีบรีบพ่วงเรื่องดีเข้ามา แค่นั้นเองครับ คอนเซปต์ง่าย แต่ในเวลาเราจะฝึกเนี่ย ต้องใช้เวลาครับ ต้องใช้การฝึกฝน ต้องใช้ความเพียร แล้วหนึ่งในนั้นเครื่องมือที่ผมชอบที่สุดก็คือการฝึกสมาธิ หรือการที่จะอยู่กับตัวเอง ให้เราเว้นจากความคิดฟุ้งซ่านนะครับ ทำให้เรามีความสุขให้ได้ในชีวิตประจำวัน ให้ได้ระยะเวลายาวนานต่อเนื่อง แล้วทำอย่างสม่ำเสมอครับ สุดท้ายอ่ะ เมื่อคุณมีความสุข สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่นอนแบบที่ผมเจอครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย